สวัสดีนะครับ New Auto Sales Master Diamond Master ดัตภัทรพงศ์กิติครับ ก็วันนี้ผมอายุ 32 ปีแล้วครับ ก็เป็นลูกชายคนเดียวนะฮะ เติบโตมาในครอบครัวของธุรกิจก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ครับ คุณพ่อเป็นวิศวกรโยธาครับ ส่วนคุณแม่ทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างเนาะ โดยส่วนตัวก็มีโอกาสไปเรียนที่ต่างประเทศครับ ปัจจุบันจบปริญญาโทจาก Stanford International U นะครับ First Class Honor Gold Medal เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ ก็ปัจจุบันนะครับตัดสินใจครับ ตัดทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิต และเลือกทำ Atomy Full Time 100%เพียงธุรกิจเดียวครับ ก็วันนี้ผมเองก็เป็น auto sales คนที่ 12 ของทีมเนาะต้องขอเล่าย้อนแบบนี้ครับว่า ผมสมัครสมาชิก Atomy เมื่อเดือน 5 ปีที่แล้วครับ เริ่มทำตำแหน่งครั้งแรกวันที่ 1 เดือน 6 วันนั้นเป็นวันที่ผมดีใจมาก ๆ ครับ เพราะว่ามากกว่าความสำเร็จของตัวเอง ผมได้เห็นความสำเร็จของ partner ณวันนั้นผมมี New Sales Master เกิดขึ้นในสายงาน 6 ท่านครับ และมี New Diamond อีก 2 ท่าน ซึ่ง New Diamond เป็น partner ติดตัวของผมเองเนาะเป็นคุณแม่ครับ สาเหตุที่เราสองคนแม่ลูกตัดสินใจขึ้น Diamond พร้อมกัน 2 รหัส โดยที่ไม่ทำ SM มาก่อนเพราะว่า เราต้องการให้คนที่ตามเรามา ได้รับค่าคอมมิชชั่นรายวัน แล้วก็โบนัสราย 15 วันให้มากที่สุดครับ แล้วผมเองก็มีแรงบันดาลใจมาจากพี่สาวของผมเนาะ พี่สาวของผมเคยสร้างประวัติศาสตร์ไว้ใน Atomy Thailand ครับ ด้วยการขึ้น star พร้อมกับคุณแม่ 2 รหัส แล้ววันหนึ่งผมกับแม่ก็จะขึ้น star เช่นกันครับ แต่ถึงแม้ณวันนั้นผมขึ้นแค่เพียง Diamond แต่ณวินาทีแรกที่ผมทำ Diamond จบ ผมรู้ตัวเองทันทีว่าผมจะเป็น Diamond ที่คู่ควรคำว่าคู่ควรของผมคือการทำตำแหน่งการันตีรายได้ในทุก ๆ 15 วันครับ นั่นคือการทำ auto sales และนับตั้งแต่วันนั้นมาผมรักษาตำแหน่ง auto sales มาโดยตลอดครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าโดยปกติพี่ๆท่านอื่นใช้เวลา 6 เดือนแรกของการทำ Atomy มีรายได้กันเท่าไหร่ แต่โดยส่วนตัว 6 เดือนแรกของผม รายได้ทะลุ 400,000 กว่าบาทไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าโดยปกติพี่ๆท่านอื่นใน 6 เดือนแรกของการทำ Atomy qualify ตำแหน่งอะไรกันไปบ้าง แต่โดยส่วนตัวผม qualify Sales Master 11 ครั้งและ Diamond 2 ครั้งครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ได้เข้า Auto Sales เพราะโชคช่วยแน่นอน ก็เคยมีพี่ท่านหนึ่งถามผมครับว่าทำไมรีบทำจัง แข่งกับใคร แข่งกับอะไรอยู่ ผมจำได้ว่าผมตอบพี่เขาไปว่า ผมไม่ได้แข่งกับใครครับ สิ่งเดียวที่ผมแข่งคือเวลา เวลาคือต้นทุนเดียวที่ผมใช้ทุกวันและผมไม่รู้ว่าผมเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมอยากสำเร็จเร็วครับ ทุกท่านเลือกได้ครับว่าอยากเป็น auto sales 6 เดือนแรกของการทำธุรกิจ หรือค่อยเป็น 6 ปีให้หลัง แต่โดยส่วนตัวผมเลือก 6 เดือนแรกครับ เพราะ 6 ปีมันเสียเวลาชีวิตผมเกินไป ก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมต้องรีบทำนะครับ เพราะว่าเมื่อ 6 เดือนที่แล้วครับ ผมมีโอกาสได้ร่วมทานอาหารกับท่าน Imperial EW แล้วก็ลูกชายท่าน Imperial นะครับ ผมจำได้ว่าวันนั้นท่านลูกชายท่าน Imperial บอกท่าน Imperial ว่า ดัตทำ Diamond จบแล้ว และกำลังเริ่มทำ Auto Sales และจะ challenge จบใน 6 เดือน มันจะมีความหมายกับดัชมาก ถ้าวันที่ดัชติดเข็มท่าน Imperial เดินทางมาด้วยตัวเอง ผมจำได้ว่าท่าน Imperial หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ แล้วดูปฏิทิน ท่านบอกท่านจะมา แล้ววันนี้ท่านทั้งสองก็มาจริง ๆ แล้วก็มีความหมายกับผมมากๆจริงๆครับ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าณวินาทีแรกที่ผมรู้ตัวผมเริ่มทำ Auto Sales เนาะทุกครั้งที่ผมมางาน Success ผมจะยืนอยู่หลังห้อง แล้วจะมองมาที่นั่งแถวหน้าตลอดคือที่นั่งของ Auto Sales แล้วผมก็รู้ดีมาตลอดว่าศักยภาพอย่างผมอะไม่เหมาะกับการนั่งหลังห้องครับ ผมรู้ดีว่าตัวผมเหมาะกับที่นั่ง Auto Sales แล้ววันนี้ผมก้าวขึ้นมานั่งที่นั่ง Auto Sales ได้ 100%แล้ว แต่มันมีคำถามหนึ่งแวบขึ้นมาในหัวเมื่อสักครู่ครับว่าดัชด้วยจิตวิญญาณของเราด้วยวินัยของเราด้วยทุก ๆ อย่างที่เราแลกกับ Atomy ขนาดนี้ ผมคิดว่าแค่แถว Auto Sales มันไม่พอ ผมคิดว่าตัวผมก็เหมาะกับการได้นั่งที่นั่งแถวแรกของงาน Success เหมือนกัน แล้ววันนี้ครับผมจะกลับไปบ้านไปทำงานให้หนักขึ้น 4 เท่า 5 เท่า เพราะผมจะขึ้นมานั่งที่นั่งแถว Star ให้ได้ <laughs> แล้วเมื่อสักครู่ก็แอบเหลือบมองเข็ม Auto Sales ของตัวเองนะอาจจะยังไม่ชินครับ ก็มีความรู้สึกว่าก็ดีใจนะระดับหนึ่งแต่ผมคิดว่าเข็มเนี้ย มันเล็กไปสำหรับผมอะ ก็เลยแอบมองเข็มของพี่สาวกับพี่ชายผมทั้งสองท่านนะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่า ผมเองก็เหมาะกับเข็ม Leaders Club เหมือนกันนะ ผมไม่รู้หรอกครับว่าปัจจุบันนักธุรกิจอะโทมี่มีกี่พันกี่หมื่นหรือกี่แสนรหัส แล้วผมเองก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมเข้า Auto Sales คนที่ 50 หรือ 60 ของประเทศไทย แต่ไม่ว่าผมจะเข้า Auto Sales คนที่ 50 หรือ 60 ของประเทศไทยก็ตามแต่ครับ ผมจะไป Leaders Club 5 คนแรกของประเทศไทยครับ วันนี้ผมตั้งเป้าหมายแล้ว แล้วตั้งแต่ผมเริ่มทำอะโทมี่มาทุกเป้าหมายที่ผมตั้งผมยังไม่เคยหลุดนะครับ เมื่อ 7 เดือนที่แล้วผมมีคนในผัง 5 คน ผมตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่า ผมจะขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้2 ครั้ง ในระยะเวลา1 ปีของหลังจากการสมัครสมาชิกนะครับ แต่ว่าจะไม่ขึ้นมาในฐานะวิทยากร เพราะผมพูดไม่เก่ง แต่จะขึ้นมาในฐานะผู้ประสบความสำเร็จ เพราะพี่สาวของผม สปอนเซอร์ของผม สอนให้ผมเก่งด้านการสร้างความสำเร็จมากกว่าพูด ผมขึ้นมาครั้งแรกเมื่อ 6 เดือนที่แล้วครับ ขึ้นมารับตำแหน่ง Diamond ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ในระยะเวลาเพียงแค่ครึ่งปีเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเป็นคนที่โชคดี เพราะผมเติบโตท่ามกลางคนเก่งเนาะ ผมมีท่าน Imperial อีด็อกอูครับที่เปรียบเสมือนพ่ออีกหนึ่งคน ทุกครั้งที่ท่านเจอท่านจะเรียกดัตเรียกเข้าไปก่อนท่านก็จะสอนแนวคิดดีๆผมมาตลอด ผมก็จะมีพี่ชายกับพี่สาวผมทั้งสองท่านนะครับที่เป็นต้นแบบ Leaders Club ที่ดีที่สุดของผมอยู่แล้ว ผมมีน้องชายของผมครับที่เป็นสปอนเซอร์ติดตัว ที่เป็นชาลอนและ Auto Sales ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย และมีพี่สาวของผมครับที่เป็น Star Master ที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย และผมมีคุณแม่ครับ ที่เป็นระดับเจ้าของธุรกิจเหมือนกันแต่มีใจรักในเรื่องของความงามมาก ไปลงทุนเวลาเรียนนวดหน้านำมาประยุกต์ใช้กับสินค้าอะโทมี่ครับแล้วไปแข่งขันรายการ Bangkok Beauty ของประเทศไทย ได้รองรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมโตท่ามกลางคนเก่งจริงๆแล้วผมไม่กลัวใครทั้งนั้นครับ ข้อดีของการเป็นลูกชายคนเดียวนะครับคือตั้งแต่เล็กจนโต อะไรที่ผมอยากได้ ผมไม่เคยไม่ได้ครับ แล้ววันนี้ผมจะเอา Leaders Club 5 คนแรกของประเทศไทยผมมั่นใจว่าผมต้องได้ ก็อยากจะขอขอบคุณ partner ของผมทุกท่านนะครับแล้วก็ในรูปนี้ก็จะเป็นรูป leader ของผมเนาะปีที่ผ่านมา leader ของผมได้ไปเกาหลีครบทุกท่านนะครับตามเงื่อนไขของบริษัททุกอย่างก็อยากจะขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสู้กันมาอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็อยากจะขอขอบคุณผู้หญิงคนนี้ครับ มาม่าของผมคือคนที่ชวนให้ผมเข้ามาในธุรกิจนี้ มาม่าเป็นคนเก่งมากเป็นคนที่อดทนมาก มาม่าเคยบอกว่า หลังจากมาม่าเปิดใจให้ผมทำธุรกิจได้เขาไม่กลัวการสปอนเซอร์ใครที่ไหนอีกแล้วครับเพราะเคสที่ยากที่สุดในชีวิตมันจบลงแล้ว แล้ววันนี้ก็อยากจะบอกมาม่าว่า เด็กหัวดื้อในวันนั้นครับคือ auto sales ที่พร้อมจะไปเป็น Imperial ในวันนี้ครับ แล้วก็อยากขอบคุณเด็กคนนี้นะครับเด็กคนนี้คือลูกชายของผมครับ ผมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเนาะมีลูกหนึ่งคนครับอายุ7 ขวบซึ่งน้องเป็นเด็กพิเศษเป็นออทิสติกเทียมปัจจุบันก็ยังเข้าโรงเรียนเหมือนคนอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องเรียนที่โรงพยาบาลสมิติเวชและกมนารมย์ซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณวันละ 2,600 บาท เขาคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ผมยืนในธุรกิจนี้ครับ ก็อยากจะบอกลูกว่าป๊าป๊าไม่รู้ในอนาคตอ่ะหนูจะเป็นปกติได้มากน้อยแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ป๊าป๊าการันตีในชีวิตหนูได้คือ หนูจะได้เป็นว่าที่ Imperial แต่อายุยังน้อยครับ หนูมีหน้าที่แค่ตื่นมามีความสุขในทุกวันครับ ป๊าป๊าจะสร้างทุกอย่างไว้หนูเอง ขอบคุณที่สอนป๊าป๊าให้รู้ว่าการรักใครสักคนที่มากกว่าชีวิตของตัวเองเป็นยังไงครับ แล้วก็อยากขอบคุณท่าน Imperial อีดอกอูแล้วก็ลูกชายท่าน Imperial นะครับเมื่อ7 เดือนที่แล้วท่านมอบโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตให้ผมครับ แล้วก็สิ่งเดียวที่ผมจะตอบแทนท่านได้คือ ผมจะเติบโตขึ้นเป็น Imperial ของ ATOMY Thailand ครับแล้วผมจะอยู่เป็นผังอนาคตให้ท่านตรงนี้ไม่หนีไปไหนครับผมเลือกแล้วว่านี่คือธุรกิจสุดท้ายในชีวิตแล้วผมจะอยู่ยันลมหายใจสุดท้ายครับ กับ Atomy ครับ แล้วก็อยากขอบคุณน้องชายของผมนะครับที่ร่วมต่อสู้กันมาอย่างเต็มที่นะครับก็ ถ้า เราก็จะสู้กันไปอย่างเต็มที่เนาะถ้า Crown Master ที่ถ้ามาเลเซียมี Crown Master อายุน้อยๆได้เราสองคนก็เป็นเบอร์ต้นๆที่จะทำได้นะครับ มั่นใจครับ แล้วก็อยากขอบคุณพี่สาวคนโตของผมนะครับที่สอนให้ผมรู้จักกับความสำเร็จนะ ก็และรู้ดีว่าเจ้ต้องแลกอะไรไปบ้างเพื่อให้เราทุกคนสำเร็จและรู้ดีว่าพี่ต้องเสียสละในชีวิตไปบ้างเพื่อให้เราทุกคนเติบโต และรับปากกับพี่ว่าวันหนึ่งเราจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้นำที่แข็งแรงและสง่างามแบบพี่ ขอโทษที่ที่ผ่านมาอาจจะเป็นน้องที่ไม่ดีบ้าง ก็ รักพี่เสมอครับ แล้วก็สำหรับพี่สาวคนสุดท้ายของผมนะครับ ก็อยากจะบอกเจ้ว่า เจ้รู้ดีว่าดัชเป็นคนที่ถ้าไม่มั่นใจว่าจะทำอะไรให้ได้ หรือไม่มั่นใจว่าจะทำอะไรให้ได้ หรือตั้งใจว่าจะทำให้ได้ ดัชจะไม่เคยรับปากอะไรเจ้เลย แต่วันนี้ดัชยืนอยู่ต่อหน้าคนหลายพันคนประมาณพันคน สิ่งหนึ่งที่ดัชกล้ารับปากเจ้วันนี้ก็คือ วันหนึ่งครับดัชจะเป็น1ใน4 Crown Master ของ Imperial Master คนแรกของประเทศไทย ทีมเราไม่เคยเป็น2และเราไม่เคยเป็นรองใครขอบคุณครับ